สดีเช้าวันพฤหัสนะคะ วันนี้จะมาทานเมนูพิซซ่านะคะ แล้วก็เมนูที่เรียกว่าแซลมอนเวตันนะคะ เป็นแซลมอนห่อกับแป้งพายนะคะ น้องน้องชอบไหมคะ เอาโอ้เห็นไหมมีรูปน้องเชว่าด้วยลูก เออมีรูปน้องเชว่า ใช่เห็นไหมมีรูปน้องเชว่าทั้งสองอันเลยก้อนเมฆก็มีรูปน้องเชว่าอันนี้ของน้องเชว่านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาน้องเชว่าไปรับประทานอาหารก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ข้างในจะเป็นแซลมอนนะคะ นี่ค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะป๊า แซลมอน
แซลมอนเวลลิงตัน
แซลมอนเวลลิงตันนะคะ วันนี้ป๊าทำให้ทานเองค่ะ อร่อยนะคะ เพราะเราลองชิมกันแล้วอร่อยมากเพราะว่าเนื้อนุ่มมากแล้วก็กรอบด้วยแป้งนะคะ ถ้าไปซื้อโรงแรมก็แพงมากนะคะ อันนี้เราทำกินเองค่ะ อ๋อป้าตัดเล็บพิซซ่า ป้าหั่นพิซซ่าค่ะเร็ว ชิมดูก่อนนะคะ อืม กินพิซซ่าอร่อยไหมคะ ยัมมี่ไหมคะ ตื่นเช้ามาก็ได้กินเลยไอหมูน้อยๆนี่ แม่ก็ลูกพิซซ่าเขาเรียกว่าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ลูกชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ นี่ค่ะ แม่กับลูกเจ้าหญิง
แต่คิดในใจ แค่นั้นพอ
อืมแม่กับลูกกัน
แม่กับลูกแม
แม่กับลูกแม่
ว่าใครได้เห็นเขาจะได้ไม่คิดไปไกล
น้องเอาส้อมไหมลูก อืมเอาช้อนหน่อยเดี๋ยวอาส้อมน้องค่ะ อ่าส้อมกับช้อน อ่าน้องเอาขยับเข้าไปอีกค่ะ
แต่หัวใจเอาไว้แทนคำว่าคิดถึง
อ่า
ความรู้สึกที่มีให้เธอมันมากเกินไป
กินเลยครับ